สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบตรีหญิง สุพรรษาริมนตรี เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ 17 วันนี้จะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศ การอบรมกีฬากอล์ฟจากน้องๆ โรงเรียนจันทรุเบกษานุสรณ์บรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับท่านที่สนใจอยากเล่นกอล์ฟสามารถมาได้ที่สนามกอล์ฟค่ายประเสริฐสงคราม ตั้งอยู่ที่ค่ายประเสริฐสงคราม หมู่ที่ 11 ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด หรือโทร 043 030 177 สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบตรีหญิง สุพรรษาริมนตรี เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ 17 สวัสดีน้องๆทั้งสองคนนะคะ ช่วยแนะนำตัวด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายยศกิจกงแหลมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเลิศวัฒน์มหาอุดครับ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนจันทรุเบกษานุสรณ์ครับ
อำเภอ
อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
วันนี้ก็ได้มาเรียนรู้ที่สนามกอล์ฟจริงๆ ประสบการณ์จริงวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าผมประทับใจในสนามมากครับ แล้วก็ได้รู้จักกติกาเพิ่มมากขึ้นครับ โปรสอนดีมากครับ สนามก็สวยครับ แล้วก็ได้ขับรถกอล์ฟด้วยครับ
สนุกมากใช่ไหมคะตรงได้ขับรถกอล์ฟเองเนี่ย <laughs> แล้วก็อยากให้น้องนะคะ ขอบคุณท่านโปรทั้ง3ท่านนะคะ
ครับพวกเรานะครับนักเรียนห้องโครงการพิเศษ MSB นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านโปรทั้ง 3 ท่านนะครับที่สอนพวกเราเป็นอย่างดี แล้วก็ขอขอบคุณผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 นะครับที่ให้ความเมตตาอนุเคราะห์ให้พวกเรามาเยี่ยมชมสนามในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณท่านผอ.ดร.พรเทพโพพันธ์นะครับที่ได้ให้โอกาสนักเรียนโครงการพิเศษ MSB มาเยี่ยมชมสนามกอล์ฟในวันนี้พวกเราขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ